สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอา 2 สูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับ มาฝากกันนะครับ ก็เป็นชุดที่ 3 นะครับที่ จะลงให้ดูนะครับในงวดนี้ก่อนที่จะรวบรวมสรุปนะครับ ก็จะเป็น 2 สูตรใหม่นะครับ 2 สูตรเทียบชนหลักสิบล่าง ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ คำเตือนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับ สถิติเทียบชนนะครับ จากงวดที่ออก 32 นะครับ ชนนะครับ จากงวดที่ออก 32 ก็ตามนี้นะครับ งวดแรกชนกันที่เลข3นะครับ ตัวเดียว ชนกัน 0 กับ 3 นะครับ เลข 3 เข้ามา ชนกัน 5 กับ 6 นะครับ เลข 6 เข้ามา ชนกัน 2 กับ 3 นะครับ เลข 2 เข้ามา ชนกัน 4 กับ 5 นะครับ เลข 5 เข้ามา ชนกันที่เลข 2 ตัวเดียวนะครับ เลข 2 เข้ามา ของงวดที่ผ่านมาถ้า 2 สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันอยู่ 3 ตัว 5 6 9 นะครับ กับรางวัลที่ออก 51 นะครับ เลข 5 เข้ามา สถิติย้อนกลับไปได้อีก 3 งวดนะครับ สูตรนี้ แต่ที่ทำเป็นตัวอย่างก็จากสูตรที่ 2 ที่เข้ามาจากงวดที่ออก 32 นะครับ เทียบชนจากงวดนี้ สูตรที่ 1 นะครับ งวดแรก8บวก0บวก0บวก6เป็น 14 นะครับ ได้เลข 4 ตัวแรกลบ1นะครับ เหลือ 3 3บวก2ได้ 5 5บวก3ได้ 8 4 ตัวนะครับ สูตรนี้ รางวัลที่ออก 32 นะครับ หลัก 10 ล่างคือเลข 3 บวกกันแล้วนะครับ 8 9 8 0 3 กับรางวัลที่ออก 38 หลัก 10 คือเลข 3 6 5 7 0 นะครับ ออก 61 3247นะครับกับรางวัลที่ออก21 5469กับรางวัลที่ออก51นะครับ เลข5เข้ามา1025กับรางวัลที่ออก23 3บวก3เป็น6 6บวก9เป็น15 5 4 6 9นะครับตัวแรกลบ1บวก2แล้วก็บวก3กับรางวัลที่ออก51นะครับของงวดที่ผ่านมาเลข5นะครับเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1อีกเป็น8ได้เลข8ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ7 7บวก2ได้9 9บวก3เป็น12 8 7 9 2 16กพ68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก10ล่างนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วย หลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ของเลขหน้าครั้งที่2เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบมาตัดนะครับ สูตรนี้ก็เป็นตัวเลข4ตัวเหมือนกัน งวดแรกนะครับ0บวก9บวก9เป็น18 8บวก1เป็น19 19บวก4เป็น23ได้เลข3ตัวแรกลบ3นะครับ3ลบ3เหลือ10เอาตัวท้ายก็คือ0นะครับ0บวก6ได้6นะครับ6บวก3ได้9 3 0 6 9กับรางวัลที่ออก32นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข3บวกกันแล้วได้10นะครับ0736กับรางวัลที่ออก38บวกกันแล้วนะครับได้9625กับรางวัลที่ออก61นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้16นะครับ6392กับรางวัลที่ออก21นะครับ เลข2นะครับหลัก10ล่าง บวกกันแล้วนะครับได้8 5 1 4กับผลรางวัลที่ออก51หลัก10นะครับเลข5 6 3 9 2กับผลรางวัลที่ออก2 3เลข2นะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้3บวก4เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก4เป็น19ได้เลข9ตัวแรกลบ3นะครับ9ลบ3เหลือ6 6บวก6นะครับเป็น12เอาตัวท้ายนะครับเลข2 2บวก3ได้5ทั้งหมด4ตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออก51นะครับ เลข5นะครับตัวที่เข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับสูตรนี้1บวก8เป็น9 9บวก8เป็น17 17บวก2เป็น19 19บวก6เป็น25ได้เลข5ลบ3นะครับตัวแรก เหลือ2 2บวก6นะครับเป็น8 8บวก3เป็น11เอาตัวท้ายนะครับ5 2 8 1 16กพ68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักสิบล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วยล่างนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ2ครั้ง แล้วก็บวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่1เหมือนกัน ก็มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลข8เลข7ไม่มีเลข9ไม่มีมีเลข2ชนกันอยู่2ตัวนะครับ ของงวดนี้2กับ8นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เดี๋ยวสูตรที่เหลือนะครับหลักหน่วยล่างนะครับอีก1ชุดนะครับที่จะลงให้ดูนะครับก่อนที่จะรวบรวมสรุปนะครับ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ สูตรเลขล่างก็ หลัก 10เพิ่งลงไปชุดนี้ชุดที่ 3 นะครับ ส่วนหลักหน่วยก็เพิ่งลงไป 2 ชุดนะครับ ก็เหลืออีก 1 ชุดนะครับที่จะลงให้ดูนะครับในหลักหน่วยนะครับ ก่อนที่จะรวบรวมสรุปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันจากภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ